เดี่ยวชั้นเดียว หมู่บ้าน VIP Home 5
จะฤดูร้อนฤดูหนาว
อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน
ฤดูฝนเงินทองก็หลั่งไหล มาเป็นสาย
เป็นถนนคอนกรีต
ไม่ว่าฤดูใดเงินก็ไหลเข้ามาตลอดความโชคดีกับฉันทุกวัน
ประมาณ 8 เมตร
จะเสาร์อาทิตย์หรือวันทำงานทุกนาทีจิตใจเบิกบานผ่องใส
อันนี้เป็นทางออก
ยามเช้ายามสายยามบ่ายยามค่ำฉันก็โชคดี
เดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในตัวบ้าน เป็นบ้านเดี่ยว
มีเงินไหลเข้ามาหาตลอดเวลา ฉันคือความโชคดีทุกอย่างดีดังที่ใจต้องการเงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉัน
มี เหล็กดัดมีมุ้งลวดพร้อม
เสมอมา พระอาทิตย์ส่องฉายพระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างฉันก็ยังโชคดีมีเงินไหลเข้ามาหาไม่ว่าจะสว่าง
เป็นบ้าน 2ห้องนอน
หรือมืดฉันก็ยังโชคดี
1ห้องน้ำ
อาทิตย์หรือวันทำงานทุกนาทีจิตใจเบิกบานผ่องใส
เดี๋ยวพาไปดูห้องครัวครับ 1ห้องครัว
ยามเช้ายามสายยามบ่ายยามค่ำฉันก็โชคดี
ห้องครัวใหญ่
มีเงินไหลเข้ามา หาตลอดเวลา
ก็เนื่องจากมีคนอยู่ตอนนี้ยังมีคนอยู่อยู่ก็
ฉันคือความโชคดี ทุกอย่างดีดังที่ใจต้องการเงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดี
อาจจะ รกไปหน่อยแต่ก็ ถ้าใคร จะเข้ามาอยู่ก็มาทำความสะอาดก็สามารถอยู่ได้เลย
อยู่ข้างฉัน เสมอมาพระอาทิตย์ส่องฉากดีทุกอย่างดีจิตใจต้องการเงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉันเสมอมา
นี่เป็นห้องครัว แถมแอร์2 ตัว
ฉันรักความโชคดีความโชคดีคือฉันเดินไปทางใด
ตรงนี้ก็เป็น ทำไว้สำหรับเป็น
ก็พบเจอความโชคดี
ที่เก็บของแต่ถ้าเราจะปรับปรุงเป็น
ทุกเส้นทาง ที่ฉันก้าวย่างมีความโชคดีเคียงข้าง
ห้องทานข้าวก็ยังได้ หรือว่าจะเป็นการดีๆก็เป็นได้อีกหนึ่งห้องนอน
ตลอดเวลา ฉันคือคนโชคดีฉันคือความโชคดีจะฤดูไหนจะเวลาใดมืดหรือสว่าง ความโชคดีก็อยู่กับฉันตลอดเวลา
ตรงนี้ก็เป็น
ฉันรักชีวิตฉันรักความโชคดีทุกนาทีเพราะฉันคือความโชคดี
เหมือนเป็นที่รับแขก โล่งๆ ถ้าเอาของออกก็จะโล่งเลย
ฉันคือความโชคดีทุกอย่างดีดังที่ใจต้องการเงินไหลเข้ามาหาทุกวันคือความโชคดีความโชคดีอยู่ข้างฉัน
อันนี้ก็เป็นห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
เสมอมา
ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ